ผมเองเนี่ยเป็นคนตื่นเช้านะ แต่พวกเราไม่ต้องตื่นเช้าตามผมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคือทุกคนก็มีภารกิจที่ต้องดูแลต้องมีลูกไปส่งต้องมีภรรยาไปรับบางทีอาจจะมาทำงานหกโมงเช้าอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเลยทุกคนไม่ต้องทำตามก็คือทุกคนก็ทำตามกิจวัตรภารกิจที่ได้ไป เราผมออกไปลงพื้นที่ไม่ต้องมาเยอะเอาเท่าที่จำเป็นนะครับงั้นคนไหนไม่จำเป็นไม่ต้องมานะครับ ถ้าไม่จำเป็นมาผมถามว่ามาทำไมก็ต้องตอบให้ได้ว่าทำไมนะ งั้นไม่ต้องไม่ต้องมาเยอะมาเฉพาะที่จำเป็นที่เหลือก็ไปทำหน้าที่ดูแลประชาชนไปอันนี้ก็เป็นเข้าใจตรงกันนะครับแล้วก็บางทีผมไปไหนไม่ได้บอกพวกเราล่วงหน้าก็ไม่ได้ไม่ได้จะไปจับผิดอะไรนะบางทีเกรงใจอ่ะบางทีอยากจะไปคุยกับประชาชนจริงๆว่าเขาอยากจะพูดอะไรกับเราก็ไม่เป็นไรก็คือเอา นั้นลงพื้นที่เอาเท่าที่จำเป็นนะครับ อันที่สี่ก็คือไอ้พวกป้ายเป้ยห้ามมีชื่อผมเลยนะอันนี้บอกกันนะรูปเริ่มนี่ไม่เอาเลยนะครับห้ามเพราะว่าเราไม่ต้องการประชาสัมพันธ์ตัวเองอ่ะอันนี้ต้องห้ามมาเลยไปไหนนี่ห้ามมีเรื่องชื่อเพราะเราทำงานในนามของ ผู้ที่มารับใช้ประชาชนในนามของกทม นั้นเราไม่ต้องการเอาชื่อหรือเอารูปเราไปติดที่ไหนก็ขออันนี้ห้ามมีเวลาไปไหนขอให้เรียบง่ายง่ายๆจำนวนน้อยๆอย่าทำความเดือดร้อนให้ประชาชนเวลาลงพื้นที่ฮะเพราะว่าบางทีคนมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ หลักการก็คงประมาณง่ายๆครับเดี๋ยวคงมีโอกาสได้คุยกับพวกเราละเอียดอีกที